มันมีเหมือนกันลูกหมากกันชักอะ
มันคนละตัวกัน
เนอะ
เออ ตัวสูงมันยาวกว่า เชื่อไปดูดิ เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้มันก็ไม่ยาวนะ
ดูแล้ว
ยาวไหม
เท่ากัน
เท่ากันเฮ้ยทำไมคันอ๋ออันนั้นมันรีโว รีโวมัน เอ้าวันนั้นก็ซื้อมาให้รีโวนะ
ซื้อให้จีนเนี่ย
เออจีนของจีนรีโวนะ
แต่ที่มันมีเนี่ยวีโก้
อ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
สะเทือนเลย แต่วันนี้ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่
ใหม่ป้ายแดงอ่ะนี่เลื่อมเลยข้างในนี่ไม่โดน ไม่โดนในนี่เลย มาลาดลูกหมากนี่ก่อนใช่ไหมอันนี้ต่อกันเลยนะ ไอ้แปลง
ต่อ มันเอียง
เรายี่ห้อมันออกดีกว่า ยี่ห้อยี่ห้อหันมาทางนี้จะได้สวยงาม อ่ะ หันได้
เอียงดิ
อันนี้ เอออัดไปแล้วก็ลงเอง ห้าสิบเรายังไม่มี อ๋อนี่พอดีเป๊ะ มีบอกไม่มี มีแต่หาไม่เจออ่ะจับนะ เราต้องเช็ดขี้ดินขี้ฝุ่นด้วยนะ มัน โอ้ฝุ่นเยอะเหลือเกินคันนี้ เอาตัวไหน นี่ อย่างก็เตรียมไว้รอเลยอะ พอดีเป๊ะ อย่างก็เตรียมไว้รอเลยอ่ะ อู้พอดีเป๊ะอย่างก็เตรียมไว้รอเลยนะ สวยงาม อ่ะถ่ายดิ
ถ่ายแล้วเนี่ย
นี่เราไปใส่กิฟต์นะครับผมอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะไม่ได้เอามาเหรอ
อยู่นู่น อ่ะไปนู่นเลยใส่กิฟต์เลยไป
ที่มันอยู่นู่นเอามาดิ เอามาทั้งกล่องอ่ะ
อันนี้ข้างไหนเนี่ย
อยู่ข้างไหนก็ใส่ไปเถอะ
อันนี้ L ใช้คลิป เอาไปกด เดี๋ยวไปกดยางก็ขาดนะ ที่จริงเราต้องเอายางออกก่อนนะ
อืมแต่ไม่ต้องออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายางออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอายางออกก่อน
มันก็กดลงไปแล้วฝั่งเองอะ มันลงแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
นี่มันลงแล้ว
ยางนี่มันอยู่ด้านล่างด้วย
ก็นั่นแหละอีกหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวยางก็ขาดอันนี้เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ใส่อันนี้ไว้ให้เอา เอางัดขึ้น
จะปีนี้
ใส่ก่อน นึกว่าเขารัดสีแดงให้ไง เรายังไม่ได้รัด
ยังไม่ได้รัด
ปอกเออ เรายังไม่ได้รัดปอกแล้วถอดออก เอาชิวกดดิ กดด้านข้างก่อนเออนั่นแหละ กดลงไป จะได้ไหมเนี่ย
เอาที่มันอันนั้นเนี่ย
ที่มันอะไร กดลงไป กดลงไป กดลงไปดิกดลงไป
อืม ไม่เข้าดีนะวะ
เออ จะให้เข้าแค่ไหนเข้าแค่นี้เลย ที่วัน น่าจะได้เรื่องเดียวแล้วคราวนี้ อุ้ยฝุ่น ขี้ดิน จะเข้าไปนะ เสร็จแล้วตัวสายแดง อันนี้พี่ได้สูตรใหม่ นะทุกคนเดี๋ยว ทำให้น้องๆดูนะได้สูตรใหม่เราคล้องใส่ไปในนี้ ทำไง ไปดูนะ จิ๊บ จิ๊บ หนึ่ง หนึ่ง เอาเลย โอ้ย เลย เราต้องอยู่ประมาณนี้ เอ้าทำไมอันนี้มันมาอยู่นี่เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวไหม ไอตัวนี้ต้อง นี่นี่ เดี๋ยวนะ เออเอ้ยไม่ใช่นี่มันต้องนี่ต้องให้ลวดอยู่บนนี้เพราะว่าเราจะได้ไล่ได้อ่ะนะ ใส่ไป จึ๊บง้างออกไปอย่างนี้ ใส่ตึ๊บแล้วก็ นี่ ไล่ ไล่เลย ต้องช่วยง้างมันหน่อยนี่ อืม นี่แล้วก็ โอ้อย่าให้มันเข้ากันนะเอา เข้ากันซะแล้วเอาดึงขึ้นมาใหม่ ลืมเลย เออ ให้มันเข้ากันเราจะออกไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ่ะดึงขึ้นมาใหม่อ่ะโอเคเอาผ่านไปได้แล้ว แล้วก็รูด แล้วก็รูดมา พอจะเจอตรงนี้จึ๊บ เอาอยู่ฝั่งนี้จึ๊บ นี่เห็นไหมสวยงามเลยเรียงกันเป็นแถวใช้ตัวนี้ของอ่ะเก็บไว้ก่อน อ่ะเสร็จหนึ่งข้างครับผมอ่ะไปเก็บมาตามมาตามมาดิ ตามมาตาม อันนี้ข้างซ้าย อ่ะ โอเคจบ ไปถ่ายตรง